นี่ครับ อยู่ร้านขายแตงโมตั้มแอนอ้อยตั้มนี่ก็คือชื่อแฟน
ค่ะ
อ๋อนี่คือพี่อ้อยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นแตงโมพันธุ์อะไรครับที่ขายอยู่เนี่ย
มีซอนย่า
อ๋อซอนย่านี่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อซอน
ลูกจะลายลาย
อ๋อแบบลายแบบนี้
อ่า
มันจะลายชัดเลยนะ
ค่ะ
นี่ครับคล้ายๆเปลือกอะไรแตงกวานิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อซอนย่านี่รสชาติมันจะหวานหรือว่ายังไง
หวาน
ครับ
แน่น
แน่น
ค่ะ หวานแน่นอ่า
เอกลักษณ์มัน ซอนย่าเราขายกิโลละเท่าไหร่ครับซอนย่าเนี่ย
ตอนนี้ขนาด4 โลครึ่งก็ประมาณโลละ18 บาทจ้ะ
อ๋อขายถูก อ่ะส่วนอันนี้ครับมันจะเล็กกว่าอย่างลูกนี้
ค่ะ ตอร์ปิโดจะเป็นพันธุ์ที่อร่อย
ตอร์ปิโด
มาก
ตอร์ปิโด
ค่ะ
อ๋อก็อร่อยเหมือนกัน
ตอร์ปิโด ค่ะ แน่นกรอบหวาน
อ๋อ
ถ้าใครชอบกรอบๆก็ตอร์ปิโด
อ๋อ จะกรอบกว่าซอนย่า
ค่ะ
อ๋อนี่ครับสังเกตมันก็เปลือกมันจะลายน้อยกว่านะ
จ้ะทรงมันจะยาว
ออกวงวงรี
เรียกง่ายๆว่าแตงยาวบางคนใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ อ๋อส่วนเนี้ยครับ
เหมือนกันค่ะตอร์ปิโดไซส์ใหญ่ ราคามันจะสูงกว่าไซส์เล็ก
อ๋อ ตอร์ปิโดไซส์ใหญ่อันนี้กิโลละเท่าไหร่เหมือนกัน
ค่ะ มี18แล้วก็20ค่ะ
อ๋อสองราคา
ค่ะ
อ๋ออันนี้เราขายนี่ก่อนถึงมันอยู่ริมทางก่อนทางเข้า
โรงพยาบาลหัวไทร
ก่อน อ๋อ
ประมาณ300 เมตรก่อนถึงโรงพยาบาล
ก็คือ พี่อ้อยมาขายทุกวัน
ขายทุกวันค่ะ
อ๋อตั้งแต่เช้าเลยไหม
ตั้งแต่เช้า
อ๋อก็เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะ
ค่ะ เบอร์โทรตามนี้ได้เลย
เดี๋ยวใส่เบอร์โทรนิดนึงนี่ครับ สองเบอร์ยังใช้ได้เหรอ
ใช้ได้ค่ะ
อ๋อเผื่อใครโทรมา จะซื้อเยอะๆก็มีขายราคาส่งเนาะ
มีขายราคาส่งค่ะ
ซื้อปลีกก็ได้
ค่ะ ปลีกขายส่งขายค่ะ
อ๋อนี่ครับโอ้ทั้งหมดก็2,000ถูกไหม
จะมี2,000 มีซอนย่าแล้วก็ตอร์ปิโด
สอง อ๋อนี่ครับ อ๋อมันจะต่างกันที่เปลือกแล้วก็ความกรอบนะแต่ละพัน
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวซื้อไปลูกหนึ่งเอาไปอะไรดี
ตอร์ปิโดไหม อร่อย
ได้เอาสักลูกหนึ่งเดี๋ยว อันนี้แม่ค้านี่คนหัวไทรเลยไหม
คนหัวไทรค่ะ
อ๋อโดยกำเนิดเลยนะ
ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ปลูกเองด้วยแต่ไม่ใช่ใช่
พ่อปลูกเองด้วย นึกว่ารับมาตอนแรก
ไม่ไอเนี้ยรับมา
อ๋อ
2 โล 8คูณ18 50 บาทจ้า
โอเคครับ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะ
ค่ะ
ขายถึงค่ำไม่ประมาณกี่ทุ่ม
ขายประมาณ6 โมงเย็นค่ะ
โอเคครับ
มีโล18 18เราก็
นี่ครับ
ค่ะราคามันแพงนะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆ
ตอร์ปิโด อันนี้กินตอนย่า เอาแบบไหนดี